ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตาลิ่ง
ชื่อ จึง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 
โจะ จริงๆแปลกใจจริงๆปลากินเหยื่อ
จึงจึง มันก็ต้องกินอยู่แล้ว
จะว่าไปตั้งแต่เล่น Raft มานะครับเมื่อ part ที่แล้วเราก็ได้ทบทวนความจำนะครับว่าเกม Raft เล่นยังไงแล้วก็ได้เหยื่ออันโอชะมาคือหนอนนะครับแล้วเราก็จะมาตกปลากันแล้วเอาไปแลกกับร้านค้ากันดีกว่าเผื่อจะเอาอุปกรณ์ใหม่ๆมาใช้ที่เรือของเรานะฮะ
อากาศดีมากเย็นมากเลยอ่ะยี่สิบห้าองศา
นะ หมายถึงบนเรือ
แอร์เนี่ย
<laughs> ไปเคลียร์หน่อยไหมโอเคไป ขั้นตอนแรกเราต้องมาเอาขยะตรงนี้ก่อนนี่ที่เราบดเอาไว้เรามีทั้งหมดสองก้อนฮะ
เฮ้ยเฮ้ย ตรงไหน
ข้างบนข้างบนชั้นสองเราเพิ่งบดไว้เมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเราได้สามแต่เขาหยิบไปแล้วก้อนหนึ่งอ่ะคนละก้อนอ่ะเขาหยิบไปแล้วสองก้อนไปตามมานี่มาเดี๋ยวเราจะเอาเอ่อของมาขายนะครับผมจะขายกุ้งนี่จะได้
อืม
reputation มาด้วยปั๊บปั๊บปลาเอ่อปลาอะไรไม่รู้ครับปากฟันเบลเลอร์เลยปั๊บปั๊บแล้วก็ shark cap ปั๊บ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 นานอยู่เหมือนกันนะฮะกว่าจะขึ้น tier สองเนี่ยอ่ะเดี๋ยวแบ่งให้คนละครึ่งเธอว่าเรือเรามันดูดีปะ
ดูดีแล้ว
คนเพิ่มเลยปะ
ไม่เพิ่ม
ทำไม <laughs> ทำไมตอบว่า
ขี้เกียจ
<laughs> โอ้ความขี้เกียจเป็นเหตุสังเกตได้โอ๊ยโอ๊ยเอายัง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  แหมลงน้ำรู้สึกเสียวตลอดเลยอะตรงเนี้ยนะเขาบอกเลยว่าเป็นจุดที่ตกปลาได้ดีมาก
อะไร จริงเหรอ
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เพราะเขาไม่เคยไปตกที่อื่นเลย
แล้วเราตกได้ปลาแปลกๆเอาไปย่อยใช่ไหม
ใช่เอาปลาไปเอาปลาไปขายแล้วเราจะอัปเกรดไปเรื่อยๆแล้วยิ่งเราขั้นสูงเราก็จะยิ่งซื้อของได้ดีขึ้น
เย้
ไปไปขายไปขาย เฮ้ยเดี๋ยวพอ
ขายแล้วก็ไปซื้อใหม่เงี้ยเหรอ
ใช่ใช่อ่าขายแล้วมันจะได้เงินอ่ะแต่เขารู้สึกว่ามันจะหมดสต็อกแล้วอ่ะ
อ้าว
เราอาจจะต้องย้ายเกาะใหม่อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวว่าเขารอนี่ก่อนเดี๋ยวไหมเขารอขยะก่อนเดี๋ยวไหม เดี๋ยวรอย่อยขยะก่อนเขาเล่น Raft มาเขาไม่เคยมานั่งตกปลาเลยนะเขาเริ่มเข้าใจความรู้สึกของคนตกปลาแล้ว
เขาตกปลาเขาเป็น นักตกปลาคน
ชิลดีเหมือนกันเนาะง่ายด้วย
ใช่
ว่าแล้วไม่ทำอะไรเลย
เอ๊ะ
ฮะ อะไรอะ
อ่าอ่า
ฮะเปล่าเปล่าเปล่าเฮ้ยเธอ
จะตกใจอะไรนักหนา
ตกใจดิเขาเขาตกได้ของที่มันแบบโคตรลึกลับ
ทำไม อะไรอ่ะ
อาจจะเป็นของใครที่
มีดเหรอ
ไม่ดูนี่ ดู
โอ้เขาได้ไม่รู้กี่คู่แล้วเธอไปรูเลยไปรูเลยแล้วเรียงหมดแล้วน่ะ
ไป <laughs> ไปรูเลยเหรอ
อืม
อ๋อไปรูเลยนะเคเค
เฮ้ยเธอพระอาทิตย์ตกสวยมาก
เช้านี้ลงไปหาไอ้พวกนี่ไหม
ไม่โรแมนติกนี่ฮะ
หาพวกหาหาพวกดินเหนียวในน้ำกันไหมเพราะว่าต้องใช้ทำพวกขยะ
ไปดิ
เดี๋ยวพร้อมลงไง
ลงไปไหนอ่ะ
อ้าวไปเก็บ ไปเก็บดินเหนียวไง
เอาไปดิพร้อมแล้ว
เธออยู่ไหนอ่ะ ยี่ฮี เดี๋ยวห่างๆกันหน่อยห่างกันหน่อย ยี่ฮี เออพร้อมเธอมาดิเธอมาดิไปเร็ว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 
ว้า ไปฝั่งไหนอะ
เร็วเร็วหาทุกอย่างเลยเปลือกหงเปลือกหอยเอาให้หมด ดินเหนียวอันนี้ sand หรอ หินไม่ค่อยมีประโยชน์อะเอาดินเหนียวอะ
เฮ้ยนี่ไงได้เค
ตึกจากตรงไหนอะมันหน้าตาเป็นไงอะ
มันหน้าตาเป็นเหมือนทรายเลย
โอเค
เหมือนเก็บทรายแล้วมันได้ด้วยมั้ง
แล้วนี่ไงได้เคแล้วอ๋อเคมันจะก้อนเหมือนแข็งกว่าก้อนมันจะแข็งกว่าทรายอะหน้าตามันมันจะดูแข็งกว่า โอเค I got it
น่าจะ อยู่บนใช่
กระเมนปอไรแดดว่าเอะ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 
เอ้ยเอ้ย
นี่ไง นี่ไง clay เจอแล้วมันอยู่ริมริมเลย อยากฆ่าไอ้นี่จังเลยอะแมงกะพรุน เอ้ยไม่ใช่แมงกะพรุน
คุณ
เอ่อปลาปักเป้า
เธอจะเอาปลาปักเป้าไปทำอะไร
มันจะได้ส่วนผสมมามาทำชิ้นส่วนนู่นนี่นั่นไงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปลาเป้าชักว่าเอะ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  เนี่ยถ้าทะเลแบบเนี้ยผมพอไหวเว้ยถ้าผมไม่นึกภาพหรือว่าไม่คิดอะไรอ่ะผมจะไม่กลัวแต่ถ้าผมคิดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยผมจะแบบกลัวมันนั้นเลย
ขนาดนั้นเลย
ใช่ เย่ปลาปลากระเป้าตุยแล้ว ปึ๊บ นี่ไงสิ่งที่เราจะได้จากปลาปลาเป้าก็คือมันจะเป็นเหมือนก้อนๆนะครับมันเอาไว้มันมีสรรพคุณในการฮิวเลือดด้วยนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะเอาปลาไปขายกันดีกว่าเอ้ยได้เก็บโอ้ไม่ได้เก็บขยะมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บก่อน เก็บขยะก้อนก่อนครับ เอาไปแลกของกัน
เหมือนสูตรผลไม้มันหมด หาสูตรผลไม้ไม่เจอ
จะเอาเมนูอะไรนะมีหลายเมนูมากเลย
เอาเมนู แซลมอนกับปลาดุก เอาปลาดุกดีกว่าปลาดุกก่อน
เฮ้ยเธอแต่ว่าถ้าเราเอาไปแลกเข็มทิศอะ เราก็จะไปเจอคนได้นะ
อ่าแลกเข็มทิศก่อน แลกเข็มทิศก่อน
เข็มทิศก่อนเนาะไป เอาละครับผมเราได้เข็มทิศมาแล้วแต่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  ได้เวลาเดินทางมุ่งสู่แกนราย ทิศเหนือทางนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมุ่งทางไปทางทิศเหนือตามเข็มทิศดูเราอาจจะเจอเกาะใหม่แล้วก็ผู้รอดชีวิตที่เหลือก็ได้นะครับ
แอไลน์
แล้วเราก็จะได้แบบมีถิ่นฐานอยู่กันสักทีนึงนะฮะอยู่บนเรือจนมึนหัวไปหมดแล้วแล้วก็กลัวน้ำทะเลมวกๆ I think about you Wait a minute lie down lie down
Baby, I think about you
เฮ้ยต้นฉบับไปเนี่ย
ต้นฉบับเลยเหรออุ้ย
ต้นฉบับไม่ได้ร้องงี้นะมันมีเมนู catfish มีเมนูน้ำด้วยนะอ๋อน้ำแต่ละอย่างมันมีคุณสมบัติไว้เธออย่าง red beet อะคุณสมบัติมันก็คือว่า ถ้าเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เลือดเรามากขึ้น แต่ถ้าเป็น spicy pineberry อะจะทำให้เราว่ายน้ำไวขึ้น
เออเธออยากได้อะไรอ่ะ
อื มเฮ้ยแล้วไอ้ catfish อะถ้าเรากินเข้าไปอะเราจะวิ่งไวขึ้นอีกต่างหาก
อ่ะอยากเอาอะไรก็เอามา
เฮ้ยไอ้ว่ายน้ำไวขึ้นเนี่ยเขาอยากมากเลยเขาอยากวิ่งแล้วก็แบบรีบรีบลงมาเลยอะเฮ้ยเรามีสตรอเบอรี่ปะ
มีมี
เธอทำไมเธอ เธอดูง่วงๆอ่ะ เธอไหวไหมเนี่ย
ไหวไหว
เมนู catfish ทำให้วิ่งไวขึ้น โอ้เมนู catfish เธอต้องใช้บีทรูทอย่างละอย่างละหนึ่งแล้วก็ใช้ปลา catfish แล้วก็เห็ดแล้วก็พริก โอ้ my god แล้วไปผสมน้ำตรงไหนอะจะบอกนะ
ยังไงอะ
ว่ามีเครื่องแยกอะนี่ไงเจอแล้ว combine best food into amazing drink เอาละเธอ ไป
อืม
ฮัลโหล
อืมเอ้า
หลับเหรอ
ไม่ได้ตกอยู่เหรอ
เอออย่าหลับดิ
ก็มันเพลินน่ะ
โอ้โหเอาละครับตอนนี้เราก็เตรียมตัวพร้อมพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปตามเข็มทิศดีกว่านะฮะทิศเหนือน่าจะเป็นทางนี้เห็นปะจะเป็นหัวลูกศรทุกคนเห็นไหม
อ
อ่าเดี๋ยวเราไปตามทิศเหนือตรงนี้นะครับแล้วก็
ืม ครับ
น่าจะเจออะไรบ้างแหละเอาละลูกเรือได้เวลาถอนสมอเรือแล้วถอนเลยถอนถอนถอน
จ้า สมอสมอถอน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 แล้ว
ถอนเลยถอน โอเคอ่าแล้วก็หันหัวเรือประมาณตรงอีกนิดนึงให้มันตรงเป๊ะๆโอเคดูจากทิศทางลมแล้วลมไม่ตรงเท่าไหร่นะครับดังนั้นเราจะใช้เครื่องยนต์ในการเดินเรือนะฮะเราจะได้ไวขึ้นด้วยไป
ครับ
Active เอ้ยอยากได้เก้าอี้สักตัวหนึ่งอะมานั่งเวลาเดินเรือเมื่อยขาไปหมดแล้วเนี่ยอืมเอาเก้าอี้ตัวนี้แล้วกันใช้ไม้อุ้ยมีอยู่แล้วก็ใช้ใบไม้ด้วย
เอาไม่ได้ดิ
นี่ไงเดี๋ยวทำนี่ไงอ๋อฮ่าสบายใจระหว่างเดินเรือครับหุยข้างหน้ามีเกาะครับแต่เกาะเล็กแบบนี้เหมือนว่ามันไม่น่าจะมีร้านค้านะเออ
ฮะได้ยินหรือเปล่า
ในหินเธอไปนอนไหม <laughs> แล้วบอกพร้อม
ได้เหรอ
<laughs> ไม่ได้
อ้าว
โอ้นึกว่าจะแบบเอ้ยไม่เอาไม่นอนอะไรอย่างเงี้ยสปริงสปิริตไม่มีเลย
แล้วเธออยู่ไหนเขาเดินวนรอบเรือแล้วเนี่ย
ถามจริงต้องให้บอกเหรอ
เออหาไม่เจอไหนอะอ๋
<laughs> ต้องให้บอกเหรอถามเถอะถ้าเกิดว่านั่นใครมาขับเรือเนี่ยเขาเจอเกาะว่ะเราเดินเรือมาถึงเกาะที่ใหญ่มากเลยนะเขารู้สึกว่าเกาะนี้เขาไม่เคยเห็นหน้าตามาก่อนเลยอ่ะเธอมาดูสิแต่ใกล้หน้าถึงแล้วล่ะเดี๋ยวต้องเตรียมใช่ไหมใหญ่ไหม
อ โอ้ มันสูงมาก
เดี๋ยวเธอไปนี่หน่อยสิไปเตรียมอ่าทิ้งสมอเรือหน่อยเดี๋ยวเขาหามุมก่อนหามุมอยู่ก่อน
ได้เลย
มันใหญ่ผิดปกตินะปกติอะที่เจอสูงๆเงี้ยมีนะแต่มันจะเป็นแบบก้อนใหญ่ๆมันจะไม่ใช่แบบภูเขาอะลูกเรือพร้อมไหม
พอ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 
เฮ้ยหลับอีกแล้วเอาแล้วนะฉันจะให้สัญญาณแล้วก็เตรียมทิ้งสมอเรือนะ
ได้เลย
เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด หยอกหยอกหยอกเอาเลยทิ้ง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 
ทิ้งแล้ว
โอเค เรียบร้อยครับตอนนี้เราได้ถึงเกาะเกาะหนึ่งแล้วนะครับเป็นเกาะปริศนาที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยหรือว่าเราเคยเห็นแต่เราจำไม่ได้ก็ไม่รู้นะเอาละเดี๋ยวดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับจะได้ไม่เปลืองน้ำมัน
อืม
โอเคครับไปเตรียมของเรียบร้อยแล้วไปสำรวจเกาะกันดีกว่าที่นี่จะมีร้านค้าไหมหุ้ย มีน้องลามะ ไปจับไหมจับก่อนไหมจับมาขึ้นกันไหม
จับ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 
แป๊บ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 ปืนก่อนเธออยู่ไหนอะ เธอต้องต้อนเธอต้องไปต้อนเดี๋ยวเดี๋ยวดักหน้าดักหลังนะหน้าหลังเธอไปต้อนมาจากฝั่งนู้น
ได้ได้ ได้ได้ได้
ข้างหลังไปข้างหลังมันไปข้างหลังมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วได้แล้วได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแวะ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 เอ้ยจะไปไหน
โอเคโอเค รอรอ เออ
เอ้ยเก่งมากแผนการของเรา
ได้แล้วไป <laughs> ไปอยู่เป็นเพื่อนกันนะไปอยู่เพื่อนมีเพื่อนที่นั่นเต็มเลยอ่ะอยู่นี่แหละ ต้องตั้งชื่อก่อนปะเนี่ยไม่ต้องมั้ง มาดูกันสิ เฮ้ยอะไรอ่ะคุณเรียนเรียนรู้สติงอะไรอ่ะเธอไปเรียนรู้อะไรมา
เฮ้ย เขาเจอกล่องอะไรไม่รู้ก็เลยลองเรียนรู้ดู
ที่ไหนอ่ะ
ริมน้ำ
เอา มาขึ้นมาอืมสำรวจรอบเกาะก่อนไหมหรือสำรวจบนเกาะดีกว่าไปข้างบนดีกว่าครับจะได้เห็นมุมสูงเห็นทุกมุมเลย
มันเป็นถัง
โอ๊ยติด ต้องเจอหมูป่าแน่เลยอะงานเนี้ย เฮ้ยมีถ้ำ ซึ่งแปลว่าในถ้ำก็จะมีดินแน่ๆเลยเขาไม่ได้เอาที่ขุดมา
เข้ามา
เอาเหรอ
มีบอกด้วย
มีเห็ดมีเห็ดนี่ไงมีที่ขุดเนี่ยเนี่ยเนี่ยขุดเอามาที่ขุดอะ ไม่ไม่ไม่มันจะเป็นไอ้นี่เลยมันจะเป็นที่ขุดดินอะ
อ้าว
เจอกล่อง เนี่ยเดือเต็มเลย วันนี้เหมือนจะมีแต่จานดาวเทียมแฮะ มีแตงโม มีของนิดหน่อยอ่ะไม่มีอะไร
เอ๊ะ
อ๋อเกาะนี้ก็เป็นเกาะธรรมดาทั่วไปนะครับแต่เหมือนแค่เพิ่มมานิดเพิ่มแบบเพิ่มรูปแบบเกาะเข้ามาเฉยๆอ่ะ
ลงทางนี้เลย
ลองเจ็บ มันเจ็บนะตกที่สูงอ่ะมันปรับมาแล้ว
อ้าว
แต่การเดินทางไปทิศเหนือเรื่อยๆอ่ะผมคิดว่าต้องมีเบาะแสโอ้ โอ้ยเต็มหัวนี่ โอเค เราต้องมาแลกเหยื่อแล้วล่ะอย่างแรกเพราะว่าที่เกาะนั้นนะเหยื่ออ้าวไม่ได้เอาขยะมาลืม โอ้เธอ
โอ้
<laughs> แล้วอย่างสูง โอ้ยตอนนี้ร้านค้าเราสามารถอัปเกรดเป็น tier สองได้แล้ว
แล้วมันจะมีอะไรอ่ะ
ก็ tier สองจะมีเมนูเพิ่มซึ่งเมนูนี้ จะได้อะไรไม่รู้อ่ะ Let your อุ๊ยอุ๊ยโดนนกปลา
อ้าว
แล้วก็จะมีของใหม่ด้วยอ่ะเป็นหมวกกัปตันแว่นตาประหลาดประหลาดหมวกเชฟแล้วก็มีบูปินอันใหม่มีวิทยุ
อืม
มี tic tac toe ด้วยครับ
อืม
เอ็ก โอ
ฮะมีที่แคทโทด้วยเหรอ
งั้นเดี๋ยวผมซื้อเหยื่อตกปลาแบบขั้นสองไปเลยแล้วกันเนาะ จะได้รีบอัปเกรดไปไวนะครับ ไป คือจริงๆแล้วเราถ่ายข้ามวันกันครับผม เมื่อวานนี้ค่อนข้างใช้เวลาถ่ายนาน เพราะว่า Raft อย่างที่บอกว่ามันต้องฟาร์มเยอะนะฮะ ดังนั้นเราจะมุ่งหน้าสู่ทิศเหนือต่อกันนะครับ ถ้าเจอเกาะไหนก็จะแวะฟาร์มนิดหน่อย อะไรแบบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ จริงๆเมื่อวานตอนแรกก็จะสร้างไอ้นี่ครับ ทำเอ่อบาร์
บาร์
แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวว่าจะชวนมิกมา collab ด้วย ให้มิกมา renovate เรือให้ใหม่เลย อ่า
อืม
collab กับมิก renovate เรือใหม่ เดี๋ยวทำตอนนั้นทีเดียวดีกว่าฮะ ทำไปเดี๋ยวก็ลบออกอยู่ดี คือตอนเนี้ยผมรู้แล้วว่าพวกแร่ทรัพยากรต่างๆอ่ะมันหาได้เยอะนะ จากเกาะใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันจะเจอเหล็กประมาณสัก ยี่สิบ ถึงเกือบ สามสิบ ก้อนได้เลยอ่ะ แต่ปัญหาที่ผมไม่ค่อยมีเพราะว่าหนึ่งผมไม่กล้าลงทะเลแล้วหลังๆมามันน่ากลัว ยิ่งตรงนี้นะโอ้โหน้ำทะเลมันดำๆ มันมืดๆอ่ะ มันหลอนๆอ่ะ มันรู้สึกว่าเหมือนจะมีอะไรมางาบเราอ่ะ ระหว่างที่แล่นเรือนะครับ เราก็มาตกเบ็ดชนิดใหม่กันดีกว่าฮะ เหยื่อชนิดใหม่เธอเอาด้วยไหม แบ่งๆกัน
เอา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 
อ่า มามามา เอ๊ะ มันแบ่งไงอ่ะ แป๊บนึงนะ นี่ไปคนละสิบ ไปตกปลาตรงนี้ดีกว่า นี่ อุ้ย เหยื่อนี่เป็นเหยื่ออะไรอ่ะ มันคือเหยื่ออะไรไม่รู้ มันเป็นปลาเหมือนปลาสองตัว อู้
ใช้ปลาเยอะนะเนี่ยมีพริกด้วยมั้ง
<laughs> คือ คือปลามันชอบความเผ็ดเหรอ
อืม
อืม โอเคโอเค
แต่รู้ป่ะปลาไม่ชอบปลาร้าด้วยนะต้องเอาเหยื่อไปชุบปลาร้า
ทำไมอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เธอแล้วปลา
เรียนมา
แต่แต่เธอรู้ว่าปลามันมันไม่ค่อยดีนะ
เอ๊ะ
ก็มันบางทีมันมีก้างเยอะไง บางชนิดอ่ะ ปลาบางชนิดมันก้างเยอะ <laughs> แล้วเธอรู้ไหมปลานี่ก็มีข้อเสียเยอะนะ
เออ
ไม่มันคาว ปลามันคาว เวลาเธอกินอ่ะ
อ๋อ
ถ้าเธอทำไม่ดีมันจะคาว เข้าใจใช่ไหมเออ
อ๋อเข้าใจเข้าใจเธอรู้ไหมปลาอะไรขี้เกียจ
ปลาอะไร
ปลาวาฬไงเออเธอคิดอะไรเนี่ย
อ๋อ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไม
วานไปอันนู้นให้หน่อยวานไปอันนี้ให้หน่อย
อ๋อ ใช้ไปทำนู่นอันนี้
เออ
เดี๋ยวนะ จะตกใจปลาที่ตกได้ใหม่ก่อนหรือตกใจเกาะก่อนดี มีปลาสามชนิดที่ตกได้นะครับ เป็น Puffle Leech Trap Snapper แล้วก็มี Foam Spitter นะฮะ แล้วข้างหน้าก็เป็นเกาะใหม่ ซึ่งเกาะตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีแร่ข้างใต้ และปัญหาใหญ่ๆของผมคือผมขี้เกียจลงแล้ว งั้นเราเดินทางกันต่อเนื่องเลยแล้วกัน หวังว่าจะไม่ติดเกาะนะครับ โอเค เรือเรามันไม่ติดเท่าไหร่ เขาทำกล้องกล้องส่องทางไกลสักอันเดี๋ยวเอาไว้ดู
ทำดีใครห้ามอ่ะ
ก็ก็แรกก็จะไม่ทำมันเปลืองของไง เออ
เออ
ต้องใช้พลาสติก
สตรีกับเขาใช่ป่ะ
แกมา โบกราส แล้วก็ล็อบเชือก โบกระจก เดี๋ยวเผากระจกเพิ่มด้วยดีกว่า ดูสิ โอ้เกาะไม่ใหญ่มากฮะ เขาไม่รู้เลยนะว่าเราจะมุ่งหน้าไปไหนกันเนี่ย เอ้า
แล้วมันไม่มีพิกัดบอกหรือ
เฮ้ยไม่มีอ่ะอันนี้เขามาตามเข็มทิศเฉยๆอ่ะแค่ตอนนี้เรารู้แล้วว่า ทิศเหนือไปทางไหน ดู จี พี เอส หน่อยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน ผมจำได้ว่าพิกัดล่าสุดอ่ะคือวาลูน่าเว้ยเนี่ยสี่สามสามสี่ เนี่ยตอนตอนล่าสุดนะครับเราลืมเลย ที่นี่คือที่ไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็ครั้งที่แล้วที่เรามาเล่นแล้วเราไปเจอพิกัดสุดท้ายที่เขาทิ้งเอาไว้เขาบอก coming soon อ่ะซึ่งตอนนี้หนังสือเปิดเผยมาแล้วว่าเป็นวาลูน่าแล้วก็เป็นอะไรเอ่ย ซึ่งเป็นพิกัดที่เรายังไม่ได้ไป
อะไรเอ่ย
ใช่นั่นไงเดี๋ยวนะ สี่เดี๋ยวขอลองใส่พิกัดก่อนสี่ สาม สาม สี่ นี่ไง เขารู้สึกว่า เรายังไม่ได้ไปพิกัดนี้อะ ลองไปดูดีกว่าครับเกือบแล้วเกือบนึกไม่ออกแล้ววาลูน่าคืออะไรกันนี่คือเบาะแสสุดท้ายนะครับ เอ๊ะมันเป็น เกี่ยวกับคนหรือเปล่าหรือมันเกี่ยวกับวิญญาณ เพอเจอละ เขาอยากจับไอ้น้องเนี่ยเยอะอ่ะ น้องลามะอ่ะเขาอยากได้ขนมันอ่ะเอามาย่อย
ขน
เธอเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมทิ้งสมอเรือหน่อยนะ
ได้เลย
โอเคเธอเตรียมตัวนะ
ได้
ห้า สี
สี่่
ทิ้งเลย
เอ้ยแป๊บนึง
เร็ว
หาสมอเรือไม่เจออาทิตย์แล้ว
เร็วโอเคดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่อง ช่วยดับเครื่องหน่อยช่วยเอ๊ะรู้สึกว่าเครื่องมันจะไม่ มันจะไม่เปลืองน้ำมันป่ะถ้าเราเปิดไว้อะ
อันนี้ไม่รู้ I don't know about that
เพราะว่าเหมือนมันมันไม่ขยับแล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเติมน้ำมันไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวกลับมาดู ไหนดูซิ ก่อนนี้มีร้านค้าด้วย เราก็รู้สึกจะมีพี่หมีด้วยป่ะเมื่อกี้เห็นแวบๆ เธอขอปลาหน่อยเขาจะไปแลกร้านค้า
อยู่ในกล่องนี้กล่อง brick
กล่องบริกกล่องบริก
กล่องพวกเอ่อ copper ingot นี่
โอเค โอ้นี่ไงร้านค้าโอ้นี่ไงผึ้งเต็มเลย แต่รังที่มีอยู่มันก็เยอะแล้วอะ ไปครับขายกัน
อุ้ยขอบขอบมี metal เต็มเลย
จริงเหรอเก็บเลย
จริงแล้วเขาก้มไปเจ็บ
เก็บเลยงั้นเก็บเลย โอเคแล้วเดี๋ยวเราซื้อเหยื่อมาเพิ่มนะครับเพื่อให้อัพขั้น เอ่อปลาหนึ่งตัวจะได้หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหม ซึ่งหนึ่งร้อยตอนนี้เราได้ สองพันสี่ร้อย ขาดอีกหกร้อย ซื้อหกชิ้นพอ ปึ๊บปึ๊บ โอเค จะได้ไม่เปลืองนะฮะแล้วเราไปซื้อ tier สามไป ตกปลาที่นี่ให้อัพเวลก่อนละกัน โอเคไป ไปอัพขึ้น tier สามกันครับทุกคนแล้วค่อยคิดว่าอยากจะได้อะไรทีหลังเนาะ
เออลงน้ำเลย หมีกัด
<laughs> เย่ ขึ้น tier สามแล้วครับ พอ tier สามเนี่ย เราก็มีเบ็ดชนิดใหม่ขึ้นมา แล้วก็มีไทเทเนียมด้วยนะครับ แถมยังมีตู้เย็นช่อง freeze นะครับ เอาไว้เก็บอาหารเหรอ Can store food and anything else ก็อะไรก็ได้ที่คุณอยากจะเก็บนะฮะ มี surfboard ด้วยนะครับ มี dive โอ้โห มีอุปกรณ์ดำน้ำแสดงว่าเราก็จะดำได้ลึกลงอะดิ ใช่ไหม
ปกติก็มีอยู่แล้ว
เอ้ย ชิจ้า เฮ้ย ไม่ไม่ไม่มีเราไม่เคยมีเธอ
บุกกระดำ
อันนี้คือมันบอกว่า somewhat airtight เนี่ย มันน่าจะทำให้เราหายใจใต้น้ำได้นานขึ้นเยอะเลยอะเป็นหมวกแบบแบบอากาศอะไรประมาณนั้นอะซื้อเหยื่อเพื่อที่จะไปตกปลาแล้วก็เอามาขายเอาเงินสะสมไว้ดีกว่า เพราะว่าเราต้องมีคิ้วอยู่แล้ว คิ้วก็คือไอ้ขยะก้อนอะ เราต้องเอาขยะก้อนมาผสมอยู่ดีอะ ดังนั้นก็ต้อง ซื้อเหยื่อปลาไปตกแล้วกันครับ น้ำมันลดบ้างไหมนะไปดูซิ เปิดเครื่องทิ้งไว้ เหมือนจะไม่ลดเลยด้วยซ้ำดีจัง อืม น้ำมันไม่ลดจริงๆครับ งั้นก็สบายละ เปิดไม่ต้องไปวิ่งเปิดปิดหลายๆรอบ โอเค ไป เดินทางกันต่อ ดึงสมอเรือขึ้นเลย
ป่ะ
Let's go เรากำลังจะเจออะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้
โอเค จ๋า
มันจะเป็นสิ่งที่แบบว่ามนุษย์เขาไปอาศัยอยู่หรือเปล่า ไม่รู้
ไม่รู้สิเด้อ
แต่มันน่าตื่นเต้นมาก ขนนกนี่เธอใช้ไหม
ไม่ใช้
ชัวร์นะ เขาเอาไปทำหมักเข้าไปย่อยหมดเลยนะ
เออเขาก็แอบเอาไปย่อยเยอะแยะอยู่
<laughs>
เอาไปให้หมดเลยไม่รู้จะทำอะไร
อีกสามร้อยเก้าสิบเจ็ดเมตรนะครับ ใกล้แล้ว เหมือนเป็นเอ่อเครนที่อยู่บนนั้นน่ะ หุยหุยเหมือนเป็นอารยธรรมเลย
อุ๊ย อุ๊ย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 
โอ้ยเอ๊ะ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 จะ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 โอ้ยขึ้นมานี่ขึ้นมานี่เร็วเขาจำได้ว่าเราไม่เคยเห็นอันนี้เลยนะเหมือนเป็นเครนที่เอาไว้หยิบของอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย นะ อุ๊ย โอ้เทคโนโลยีสมัยใหม่ต้องมีคนอยู่แน่นอน
ใช่เขาว่ามีแน่เอ๊ะ
แต่ไปถึงก็ไม่มีคนแล้วเชื่อสิ
<laughs> มีปล่องไฟด้วยครับเหมือนเป็นโรงงานอ่ะ
เฮ้ยมีควานออกมาป่ะ
เฮ้ย แต่มีเครนละหนึ่งอ่ะยกของ เครนยกของ
อย่างนี้ต้องขอลายเซ็นนะ
หุย ทำไมอ่ะ
เคนอ่ะ
เกณฑ์ธีรเดชเหรอ
เออ
เก่านะเด็กๆน่าจะไม่รู้จักหรอกเธอ
<laughs>
ครับเอาละ
อืม
เฮ้ยจะเป็นยังไงติดตามชมกันในตอนหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม
โอ้โหเป็นละครเลยนะ
แล้วเจอกันครับ จบแบบละครไทย
<chuckles>